งั้นเร็ว
ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีทุกคนค่ะ
กลับมารับชนะแล้ว
ก็คือ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ลงคลิป
ตัวหาย
นานมาก แบบนานมากๆนะคะ
แบบอร่อย
คือ เรื่องหนึ่งเนี่ย คือเราเข้าตัวอันนั้นไม่ได้อะ บางคน
ของเรา
อาจจะสงสัยตัวอะไร ก็คือตัว อวตารนะคะ
บัญชีหายใช่ไหม
บัญชีหายพูดตรงๆเลย คือแบบเข้าไม่ได้เลยนะ มันแบบ
ไม่ได้
ตอนนั้นเรารักมาก แต่ตอนนี้ก็มีตัวใหม่แล้วแหละ
รักยิ่งกว่า
ใช่ รักยิ่งกว่า
รักสบู่รัก
เดี๋ยวเราค่อยลองให้ดูนะคะ แล้วก็
ตอนนี้น่าจะทำเป็นสัตว์
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าเราจะมาแกล้งอะไรอีก เราไม่ได้แกล้ง เราไม่ มันเลย มันวิว นั่นแหละ
Beautiful day.
ใช่ beautiful day คือสามารถทุกคนโกหกได้ใช่ไหมล่ะ เมื่อวานน่ะคือเราอยากจะทำช่องมาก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 ๆนะคะ ก็เลยเข้าไม่ได้
เฟซขึ้นเยอะจัง
ใช่ เจลลี่ก็ไม่ได้ดูหรอก อันนี้คุณอากิจังนะ วิดีโอของฉัน
วางเปล่า
คือคลิปที่มีคนดูมากที่สุดนะคะ ก็
มันอยู่ข้างบน
ใช่ นี่ ก็คือขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาช่วยดูกันนะ
เข้าไลน์เพจได้ไหม
คือได้10,000กว่า คือเราดีใจมากๆเลยนะ
เข้าไลน์เพจได้ไหม
ได้
หมายถึงอะไรเข้าได้ไหม
ไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น
นี่นะคะ ก็เอาช่องรองมา บอกทุกคนนะคะ
อยากเล่นเครื่องเคปอ่ะ อยากเล่นเครื่องเค มาแต่งตัวกันฮะอยากเล่น
โอเคเสียงนี้ดังมาก
โอ้ย
ก็คือขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่
อร่อย
ช่วยมา
นี่
มาวิวให้อะไรประมาณนี้
ตอนไหน
วิวเราได้จะได้10,000 กว่านะ
ยังไม่รู้เลย
คือเราไม่นึกว่าจะไปถึง10,000ไงอะไรประมาณนี้
การแต่งตัวที่แหวกแหวกแนว
ตัวเราเข้าไม่ได้ ทำไงอ่ะ
มันโหลดแล้วไม่หยุดใช่ไหมล่ะ
มันเป็นล็อกไลน์นะคะไม่ใช่ล็อกเฟซ ก็ขอบคุณนะคะที่มาดูคลิปปัญญาอ่อนแบบนี้นะคะ
แนะนำถ้าจะเล่นหลายเพลงให้เล่นล็อกหลายเพราะจะได้กิจกรรมเยอะกว่าล็อกอันอื่น
โอเคบายทุกคน